น่าจะเป็นเด็กยิงกันนะ
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่อง BVTV นะครับแล้วก็คุณน็อตกับคุณเบนซ์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แถวตู้เซฟนะครับในวอซีคอมพานี โอเคเราจะปักหลักตักเริ่มฐานที่นะครับ นี่ที่เราถ่ายแบบนี้เราก็เพราะว่าถ่ายในคอมไม่เป็นนะ
เด็กเด็ก
เด็กมาหนึ่งคนครับเด็กมาหนึ่งคนนะครับตัวละครมาวินนะครับ
เราเป็นเพลงของมัน
อ๋อไม่ใช่นั่น
ธรรมดา
เอาขอไปนะครับธรรมดาครับเพราะว่าสายตาผมไม่นั่นนะครับ ตาเสีย สายตาเสีย เซียนโว้ย โอเคนะครับตอนนี้ก็ แตกหนึ่งครับ เจ๋วไปเลยครับคุณน็อตเรา
ยิงไม่ได้สิหรือมัน
ระวังเด็กนะครับด้วยระวังเด็กตรงนู้นด้วย
มันยิงไม่ได้สิครับ อุ้ย
โอ้ยเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ นู่นเด็กมาเด็กเด็กเด็กฝั่งนู้นฝั่งนู้น มาวินโอ้
แห้ง
ยมันโลกับเราก็มาให้
เนี่ยครับของ
ใช่ ก็คือว่าเพิ่งสมัครใหม่นะครับรหัสเก่าขายเพื่อนแล้ว มันไหม
มัน
โอเคนะครับ โอ้ดีเอ็กทั้งหมด160อันนะครับเอ้ยร้อยประมาณนั้น เอ้ยมึงไม่ใส่รหัสแดงไม่วางระเบิดใส่มึงเลย ตอนนี้ก็เรากำลังทำการซื้อดีซีแม็กนะครับ ใช้ปืนซิกนะครับ ซีแม็ก8อันแล้วก็ดีเอ็ก10อันแล้วก็จุดเกาะ1อันนะครับ มันก็ยังอยู่อันนึง ตอนนี้ก็ถ้าใครอยากมายิงพี่น็อตเรานะครับก็เซิร์ฟ
ลงมาเลย
6ครับเซิร์ฟ6โอเค เซิร์ฟ6นะครับตัวละครธรรมดานะครับใส่ซิกชุดเกราะธรรมดากันนะครับ โอเคนะครับถ้าใครอยากมายิงพี่น็อตนะครับถ้ายิงเกินหน้าตัวนะครับรับไปเลยครับ ชุดเกราะคอตัมกอริลล่านะครับแล้วก็ชุดเกราะสวาท นักเดียวกู ชุดเกราะ ชุดเกราะ ชุดเกราะสีฟ้านะครับ ถ้าใครอยากมายิงพี่น็อตเรานะครับ โอ้ย เตะผ่านไม่เลยครับ แตกหนึ่งครับ ยิงระยะทางไกลนะ
อุ้ยยังไง
ระวังแตก โอ้ย แห้ง
คนนี้ที่เล่นบ้านหรือเปล่า นี่คนนี้ที่ตัวใหญ่ๆ นี่
ที่อยู่ทีมเราไหมคนนี้
ทีมนู้น
อ๋อ ที่ใส่เสื้อสีเขียวอะ
เออ
อ๋อ จำได้ จำได้ ที่กวนตีนกับพี่เซียว พี่เซียว พี่เซียนนั่นแหละ มันระวัง ไอ้กูเก็บมือมาเลย แล้วกูถือให้มึง
เดี๋ยวว่ะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับ